ฟังคุณหมอพูดเหมือนกับว่าปัญหามันมีทางแก้หมดเลย
เอาถูก ใช่แล้ว
งั้นคนเลว
ปัญหา
งั้นคนเลวก็กลายเป็นคนดีหมดถ้ามาคุยกับหมอ
ถูก
ทำงานยาบ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นคนดีได้เหรอ
ใช่
องคุลิมานเจอพระเจ้าเป็นไง เห็นไหม
เออให้พวกคุรุมานยังเปลี่ยนได้
ยังเปลี่ยนได้เลย
ก็ถูกแล้วไง
คุณดูที่นิ้วคนเต็มคอ
เออ
แค่999อีกนิ้วเดียวอ่ะ ทำไมเขาไม่ตัดอ่ะ
เออแต่ในมุมมองผมเนี่ยปัญหาไม่มีหรอก เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง อืม ปัญหาเดียวกันคนสองคนเจอปัญหา
ไม่เหมือนกัน
แก้ปัญหาคนละเรื่องเลยง่ายๆอกหักอกหักคนหนึ่งฆ่าตัวตายเลย ส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะร้องไห้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปหาแฟนมาใหม่ ผมถามว่าสองคนนี้เลือกแก้ปัญหาตามอะไรครับตามปัญหาหรือเปล่าหรือว่าตาม
ตามใจ
เอาถูก ใช่ไงคนหนึ่งมีจิต ด้านบวกเยอะเขาก็แก้ปัญหาด้านบวกคนหนึ่งมีจิตด้านลบเยอะก็แก้ปัญหาด้านลบ เท่านั้นเอง นะ เหมือนกันคุณกว่าจะมาป่วยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำได้ก็คือเราก็มีสภาวะเชิงลบสูงเกินไป พอเราเจอวิกฤต เจอเรื่อง ไอ้เนี่ยล้วงกระเป๋าซ้ำๆเนี่ย คุณเอาไปนั่งนึกนั่งคิดทั้งวันทั้งคืน อยู่เป็นเวลาหลายวันหลายคืนเป็นเดือนเป็นแรมเดือน ปลดไม่ได้ปล่อยไม่ได้ออกจากจิตใจ มันก็จะเริ่มกระตุ้นให้เรารู้สึกกังวลอยู่ตลอดเวลากับปัญหาเดิมๆนั้น
ก็คืออยากได้ของคืนไง
นั่นแหละ
แต่มันทำไม่ได้
ถูก ใช่ไหมสำหรับคนอื่นเขาไม่เป็นเพราะว่าอะไรเขาก็อ้าว
ช่างมัน
ช่างมัน มันไม่รู้จะทำไงไปแล้วไปเลยอันนี้คุณช่างมันไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิสัยให้คุณเป็นคนที่ช่างมันได้